갈까?
어디로?
어디든.
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้แอดจะพาทุกคนไปรู้จักกับซีรีส์เกาหลีสุดเดือดที่กำลังจะลง Netflix วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ เรื่อง Aema โอ้โห งานนี้แซ่บแน่ เพราะมันไม่ใช่แค่ซีรีส์ดราม่าคอมเมดี้ธรรมดา แต่มันคือการเล่าเรื่องวงการภาพยนตร์เกาหลียุค แปดสิบ ที่ทั้งเผ็ดร้อนและสะท้อนสังคมแบบจัดเต็ม พร้อมแล้วหรือยัง ไปลุยกันเลย เอ็ดบอกเลยว่า Aema คือซีรีส์ดราม่าคอมเมดี้ที่เล่าเรื่องเบื้องหลังการสร้างภาพยนตร์ผู้ใหญ่สุดอื้อฉาว ในเกาหลียุค แปดสิบ ชื่อมาดาม Aema ตัวซีรีส์มีทั้งหมด หก ตอน ลง Netflix ครบจบในวันเดียวเลย วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ เรื่องนี้กำกับโดยลีเฮยัง ที่เคยฝากผลงานสุดปังอย่าง Believer และ Phantom มาแล้ว รับประกันความเข้มข้นแน่นอน เรื่องราวเกิดขึ้นในย่านชุงมูโร ซึ่งสมัยนั้นคือฮอลลีวูดของเกาหลีเลยล่ะ ตัวซีรีส์จะพาเราไปเห็นความดราม่าในวงการหนัง ทั้งเรื่องอำนาจชายเป็นใหญ่ การกดขี่ผู้หญิง และการเมืองในวงการบันเทิงที่แซ่บไม่แพ้ละครหลังข่าว แถมยังมีกลิ่นอาย feminist twist ผสมกับความเป็น black comedy สไตล์เกาหลีที่แอดชอบมาก มันไม่ใช่แค่สนุก แต่ยังคมคายและมีอะไรให้คิดตามเยอะเลย เรื่องนี้เล่าถึงการสร้างหนังมาดาม Aema ที่เป็นตำนานวงการภาพยนตร์เกาหลี ตัวละครหลักที่แอดอยากให้ทุกคนจับตามองคือ จองฮีรัน รับบทโดย Lee Hanee นักแสดงตัวแม่สุดปัง ที่เคยคว้ารางวัลจากเทศกาลหนังระดับโลก เธอถูกทาบทามให้เล่นบท Aema แต่ปฏิเสธ เพราะไม่อยากรับบทยั่วยวนอีกแล้ว แอดว่าตัวละครนี้คือ strong มาก เธอสง่างาม มีออร่า และกล้าพูดความจริง แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอำนาจในวงการก็ตาม ชินจูเอ รับบทโดยบังฮโยริน สาวนักเต้นไนท์คลับที่จู่ๆก็ได้บทนำในมาดาม Aema แบบไม่คาดฝัน จากสาวไร้ประสบการณ์กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง แถมยังกล้าท้าทายวงการด้วยความมั่นใจและเสน่ห์ของเธอ ฉากที่แอดเห็นในภาพนิ่งและชอบมากคือตอนเธอขี่ม้าริมชายหาด โอ้โห สวยและปังมาก กุจองโฮ รับบทโดย Jin Sun-Kyu โปรดิวเซอร์สุดเจ้าเล่ห์จากค่ายซินซองฟิล์ม ที่มุ่งหาเงินและชื่อเสียงจากมาดาม Aema ตัวละครนี้แอดว่ามีมิติมาก เพราะถึงเขาจะรักเงิน แต่ก็รับหนังด้วย ดูแล้วน่าจะมีฉากปะทะเดือดๆกับนักแสดงแน่นอน กวอกอินวู รับบทโดย Cho Hyun-Chul ผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรง ที่มีpassion ล้นแต่ขาดความมั่นใจ แถมยังโดนเมินจากคนในวงการ จากตัวอย่างที่ Netflix ปล่อยออกมา แอดรู้สึกถึงความกดดันเลย แอดลุ้นว่าเขาจะผ่าด่านนี้ไปได้ยังไง แอดว่าเคมีของตัวละครแต่ละตัวนี่แหละ ที่ทำให้ Aema น่าดู มันคือการปะทะกันของความฝัน อำนาจ และความกล้าที่จะลุกขึ้นสู้ของผู้หญิงในวงการที่เต็มไปด้วยอคติ ทำไม Aema ถึงน่าดู แอดให้เหตุผล สาม ข้อ หนึ่ง. เนื้อหาเข้มข้นและสะท้อนสังคม ซีรีส์หยิบเรื่องจริงของมาดาม Aema หนังอื้อฉาวในยุค แปดสิบ มาเล่าผ่านมุมมองใหม่ที่พูดถึงอำนาจชายเป็นใหญ่ และการต่อสู้ของผู้หญิงในวงการบันเทิง แอดว่ามันคือซีรีส์ที่ทั้งสนุกและให้แง่คิด สอง. กลิ่นอายยุค แปดสิบ ที่แท้จริง ทีมงานเนรมิตย่านชุงมูโรยุค แปดสิบ ออกมาได้แบบสมจริงสุดๆ ทั้งแฟชั่น ทรงผม และบรรยากาศวงการหนัง แอดเห็นภาพตัวอย่างแล้วอยากย้อนเวลาไปอยู่ในยุคนั้นเลย สาม. นักแสดงคุณภาพคับจอ Lee Hanee Bang Hyo-Rin Jin Sun-Kyu และ Cho Hyun-Chul คือทีมนักแสดงที่แอดการันตีว่าเด็ด แต่ละคนมีคาแรคเตอร์ชัดเจนและเคมีเข้ากันสุดๆ แอดลุ้นเห็นการปะทะฝีมือบนจอมาก แอดว่า Aema น่าจะเป็นซีรีส์ที่ครบรส ทั้งดราม่า คอมเมดี้ และการเสียดสีสังคมแบบที่เกาหลีถนัด แอดชอบที่เรื่องนี้กล้าเล่าถึงวงการภาพยนตร์ในมุมที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง โดยเฉพาะประเด็นการกดขี่ผู้หญิงในวงการบันเทิง ที่ยังคงเป็นเรื่องที่ relatable ในยุคนี้ด้วย แถมการที่ได้ Lee Hanee มาเล่นเป็นจองฮีรันเนี่ย คือการตัดสินใจที่ถูกต้องสุดๆ เพราะแอดเคยดูเธอใน Extreme Job แล้ว รู้เลยว่าเธอเล่นบท strong strong ได้ปังมาก ส่วนตัวละครชินจูเอที่รับบทโดยบังฮาโยอิน แอดว่าต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ ๆ เพราะจากสาวไนท์คลับกลายมาเป็นนางเอกหนังผู้ใหญ่เนี่ย มันต้องมีดราม่าและการเติบโตที่เข้มข้น อีกอย่างแอดแอบลุ้นฉากตลกๆ จากความเป็น black comedy ด้วยนะ เพราะสไตล์นี้เกาหลีทำได้ถึงจริง ๆ
아름다운 밤이에요.
딱 한 작품만 더 하자.
ถ้าคุณเป็นแฟนซีรีส์เกาหลีที่ชอบเนื้อหาเข้มข้น มีกลิ่นอายย้อนยุค และอยากเห็นการต่อสู้ของตัวละครหญิงสุดแกร่ง แอดบอกเลยว่า Aema คือซีรีส์ที่ต้องปักหมุด วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ เตรียมตัวกด Netflix ดูทั้ง หก ตอนรวดเดียวจบได้เลย แอดจะไปนั่งรอหน้าจอแน่นอน แล้วคุณล่ะจะดูไหม มาคุยกันในคอมเมนต์นะ
สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ของแอด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง No Spoil ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ